สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพาเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาซิวข้าวหรือปลาซิวอ้าวนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพี่น้องเริ่มต้นด้วยนะครับตำพริกสดพริกแห้งให้ละเอียดซะก่อนนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับตามไปด้วยนะครับ หัวหอมแดงกับกระเทียมครับพี่น้องนะครับหรือเอิ้นง่ายๆว่าชุดที่เราตำชุดแรกเนี่ยคือเครื่องแกงเนาะพี่น้องเนาะตำเครื่องแกงให้มันละเอียดซะก่อนนะครับพี่น้องครับ ตำตุรไปตุรมาตุรไปตุรมาก็ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็สินำเครื่องแกงนี่นะครับขึ้นไปคั่วซะก่อนนะครับพี่น้องคั่วให้มันหอมๆซะก่อนนะครับเนาะ ระหว่างตักเครื่องแกงใส่นั่นอย่าลืมใส่ในส่วนของตะไคร้นะครับกับใบมะกรูดนะพี่น้องเนาะเอามาคั่วใส่กันให้มันหอมๆเข้าไปหากันนะพี่น้องคนตรวไปตรวมาก็เริ่มมีกลิ่นหอมแน่แล้วครับพี่น้องเอาเดี๋ยวให้ตะหลิวมันพังเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีเปลี่ยน ตะหลิวก่อนนะพี่น้องเนาะเป็นตะหลิวใหม่ดีกว่านะครับพี่น้องครับคนตรวไปตรวมาตรวไปตรวมาก็เริ่มได้ที่แล้วนะพี่น้องเนาะหอมแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาน้ำก้นโคกครับหรือน้ำที่ ล้างโคกที่พ่อบ้านหุ่นหมีตำเครื่องแกงเมื่อกี้นะครับเนาะมาเทใส่นะครับแล้วก็ตามไปด้วยนะครับหัวหอมแดงนะพี่น้องเนาะเป็นหยังต้องเอาน้ำก้นโคกนั่นในวัตถุประสงค์ของพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเป็นเพราะว่า ต้องการให้เครื่องแกงที่เราตำนั้นลงเบิดๆนะพี่น้องเนาะแล้วๆนะครับเราก็สิตามด้วย พริกลูกโดดนะครับแล้วก็น้ำเดือดๆนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของ หน่อไม้ส้มลงไปนะครับเนาะบางคนนะครับเพิ่นก็สิเอาปลาซิวใส่ก่อนแล้วค่อยเอาหน่อไม้ส้มใส่นะครับเนาะแต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีเอาหน่อไม้ส้มใส่ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าปลาซิวมันตัวน้อยนะพอต้มโดนแล้วมันสิมุนมันสิเละเกินไปมันสิบ่แซ่บนะครับพี่น้องเนาะเอาเรียบร้อยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสุกนะพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาเริ่มปรุงนะครับปรุงเริ่มต้นด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มตาแม่บุญล้ำนะครับเนาะปรุงอิหยังก็แซ่บนะครับพี่น้องครับเอาใส่ไปจากหนึ่งตะพีนะครับเนาะแล้วก็ตามไปด้วยผงนัวครับพี่น้องสักครึ่งช้อนนะครับแล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาเนี่ยก็สิใส่ประมาณจากหนึ่งตะพีนะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับพี่น้องครับ คนตรวไปตรวมาตรวไปให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ คนเข้ากันดีแล้วนะครับ น้ำเดือดๆนะครับพอบัดมันมีกระเจียวในส่วนของปลาซิวข้าวหรือปลาซิวอ้าวเฮานั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปแล้วก็กดๆอย่าเพิ่งคนนะพี่น้องเนาะกดๆลงให้มันจมน้ำก็พอนะครับพี่น้อง ถ้าพักไว้สักหนึ่งพักหนึ่งให้มันสุกแล้วนะครับเราค่อยมาคนนะพี่น้องบัดนี้มันจั่งสิบ่คาวนะครับเนาะถ้าเอาลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยคนเลยมันเดี๋ยวมันสิคาวนะพี่น้องเนาะถ้าจนกว่าปลาตัวปลามันสุกเราค่อยมาคนจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ คนเข้ากันดีแล้วนะครับบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาผักมาใส่นะครับพี่น้องผักนั่นก็สิมีง่ายๆเลยก็คือในส่วนของผักชีหอมนะครับพี่น้อง ใส่ผักชีหอมลงไปกำหนึ่งแล้วก็ในส่วนของตามด้วยต้นหอมครับพี่น้องแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับมันจั่งสิได้สุกไปพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะจั่งจั่งสิได้หอมๆไปทั่วหม้อนะครับพี่น้องครับ คนตรวไปตรวมาตรวไปตรวมานะพี่น้องเนาะเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับพี่น้องบัดนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิลองชิมเบิ่งเสร็จตัวพี่น้องว่ารสชาติที่พ่อบ้านหุ่นหมีปรุงไปนั้นนะครับเนาะรสชาติจางหรือเค็มหรือว่าแซ่บไปนะครับพี่น้อง
แซ่บเวอร์อีหลีพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาซิวข้าวนะครับเนาะ
แซ่บแล้วนะครับบัดนี้เนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนผักอีตู่นะครับมาใส่ปิดท้ายครับพี่น้องนะครับใส่ผักอีตู่ลงไปนะครับแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะผักอีตู่ก็ต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆจั่งซี้นะพี่น้องมันจั่งสิได้ หอมๆนะครับรสชาติจั่งสิออกดีๆนะพี่น้องเนาะนะครับคนทั่วไปทั่วมาทั่วไปทั่วมาเริ่มเข้ากันดีแล้วครับพี่น้องบัดนี้นะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟนะครับ นำไปตักใส่ถ้วยนะครับไปซดกินกับข้าวสวยแซ่บๆนะครับพี่น้องเมนูนี้นะครับเนาะเบิ่งหน้าตาในถ้วยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตาแซ่บคักขนาดเอาจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปจะเป็นหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาซิวข้าวนะครับเนาะหรือปลาซิวอ้าวนะครับปลาซิวตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะมากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้องครับ